วันที่ 11 เมษายน พ.ศ. 2566 วันนี้อากาศร้อนมาก เจ๊ปุ๋ยก็กำลังทำการมัดข่าตะไคร้ใบมะกรูด เพื่อไปขายตลาดนัด นะครับหน่อไม้ มัดแล้วก็เอามาใส่โอ่งอย่างนี้ บรรยากาศรอบบ้านตอนนี้รกไปหมดเลยไก่มันมาเคลียร์ <laughs> ไก่มันมาจากข้างบ้าน มันมาออกลูกออกหลานเพียบเลย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมัน ก็เลยปล่อยมันไป ยังไม่ได้ทำความสะอาด นี่มะเขือพวงมะเขือเหลือง ใส่บัว ร้อนมากๆครับ ดูครับเจ๊ปุ๋ยกำลังมัดข่าตะไคร้ใบมะกรูดอย่างขมักเขม้นครับ กำลังรอจะโชว์ใบข่าตะไคร้ใบมะกรูดสักหนึ่งกำนี่ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดกำยังใหญ่เลยครับใครสนใจอยากจะซื้อมาหาซื้อได้ที่ตลาดนัดหนองนกกระเรียน ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ อยากจะ confirm ว่าเป็น ผักปลอดสารพิษครับ เพราะไม่รู้จะฉีดยาไปทำไมเพราะผมก็มีอยู่นิดๆหน่อยๆก็เลยไม่ได้ฉีดยา <laughs> แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ